ก็สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนนะฮะ mix เสียงง่ายๆนะฮะ mastering ง่ายๆนะฮะ ด้วยเจ้า โปรแกรมนะฮะ EZMix นะฮะ โอเค ในลองฟังเพลงกันก่อนนะครับ
ก็เจ้ามันนางฟ้า ส่วนอ้ายแค่ผีบ้า ข้างถนน
ตัวนี้ดุนสดนะฮะยังไม่มีการ mix เสียงใดๆนะครับ มีแค่ปรับแต่งเสียงนิดหน่อยนะครับ
คงบ่เหลือแล้วน้อหัวใจของอ้าย ก็ให้เจ้าไปหมดใจบ่เหลือเพื่อไว้อีกเลย ก็คนมันรักก็อยากทุ่มเทให้ทั้งหัวใจ เลยบ่ได้เหลือเพื่อไว้เพื่อใจไว้เจ็บอีกเลย ก็คนมันรักบ่คิดว่าเจ้าสิมาตัวกัน มันบ่สำคัญกับเจ้าอีกแล้วแม่นบ่ไผสิมาเข้าใจ เรื่องของเฮาถึงผู้ใดสิเว้าจั่งใด ก็ตามสั่งถ้าเจ้าอยากรู้ ให้เข้ามาถาม เจ็บเพียงใดก็ตามอ้ายนี่สิบอกเหตุผล เจ้ามันนางฟ้า อ้ายแค่ผีบ้า ข้างถนน คนหนึ่ง เจ้าอยู่บนฟ้า ส่วนอ้ายอยู่เถียงนา เล่นกับควายไปวันวัน เจ้าอยู่สวรรค์ส่วนตัวอ้ายนี้มัน แค่คนเดินดิน ธรรมดา ที่มันรักเธอ
ครับผมเป็นยังไงบ้างครับ อันนี้คือเสียงเดิมนะ ยังไม่ได้มีการ mix เสียงใดๆทั้งสิ้นนะฮะ แล้วมาวันนี้จะมาสอน mix เสียงง่ายๆนะฮะ ฉบับรวดเร็วนะฮะ ไม่ต้องอะไรมากมายนะครับ ก็ ตอนนี้ อันนี้คือ pattern นะ ดูจาก pattern นะฮะ มันเยอะมากนะฮะ เยอะจนแบบ ทำให้คอมค้างเลยนะสำหรับเพลงนี้นะฮะ เราใส่ทั้งเอฟเฟกต์แล้วก็ใส่เสียงแทรกอะไรเข้าไป แต่ดูในเพลงมันจะเนียนๆ มันจะไม่ค่อยมีเสียงซ่อน <coughs> แทรกนะครับ แต่ว่าที่จริงแล้วมันใส่เอฟเฟกต์เยอะมากนะเพลงนี้ ก็ค่อนข้างกินสเปคนะฮะ โอเค เราจะมา mix เสียงกันนะฮะ อันนี้ มี pattern เท่าไหร่ผม สิบสี่ นะฮะ สิบสี่ pattern นะครับ อันนี้ เราไม่ต้องสนใจนะฮะ คือตอนนี้เราจะ mix ตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายให้มาที่ master ครับ คือถ้าเราจะ mix ของแต่ละตัวก็ได้ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะฮะ คือเราสามารถนำเสียงกีตาร์หรือเสียงอะไรไป mix ได้หมดนะฮะ แต่ว่าเราจะ mastering นะฮะ ตรงนี้สอนง่ายๆครับ ไม่กินเวลาด้วย โอเคครับ แล้วก็เมื่อเรามาคลิกให้ขึ้นสีเขียว แล้วก็มากดตรงนี้ครับ สล็อตที่หนึ่งนะฮะ มาที่ตรงนี้เลยครับ เพลงของเรานะฮะ master เอ้ย อะไร ไม่ใช่ เอ่อ mastering ด้วย อะไร EZMix นะฮะ นี่ฮะ มันจะขึ้นมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรากดที่ ให้มีเสียงร้องแล้วกันเนาะ มันจะได้ฟังง่ายๆ เนี่ยนะฮะ จากเดิมเสียงก็จะประมาณนี้ฮะ
คงบ่เหลือแล้วน้อหัวใจของอ้าย
สำหรับผมมันก็พอใช้อยู่นะฮะ แต่ว่าผมก็อยากให้มันดีกว่านี้นะฮะ โอเคครับ เรามาเริ่มกันฮะ
คงบ่เหลือแล้วน้อหัวใจ
กดที่ Master นะครับ
ของอ้าย
แล้วกดที่ Mastering
ก็ให้เจ้าไปหมดใจบ่เหลือเพื่อไว้อีกเลย
นะฮะ เสียงมันจะดังขึ้นนะครับ
ก็คนมันรักบ่อยากทุ่มเทให้ทั้งหัวใจ เลยบ่ได้เหลือเพื่อไว้เพื่อใจไว้เจ็บ
เสียงดังแล้วมันแตกๆแล้วก็เราปรับแต่งได้จากตรงนี้นะฮะ
เล ย ก็คนมันรักบ่คิด
ผมจะค่อยๆเลื่อนดูทีละตัวนะครับ
ว่าเจ้าสิมาตัวกัน มันบ่สำคัญกับเจ้าอีกแล้วแม่นบ่ไผสิมาเข้าใจ เรื่องของเฮาถึงผู้ใดสิเว้าจั่งใด ก็ตามสั่งถ้าเจ้าอยากรู้ ให้เข้ามาถาม เจ็บเพียงใดก็ตามอ้ายนี่สิบอกเหตุผล เจ้ามันนางฟ้า อ้ายแค่ผีบ้า
เป็นไงครับ อืม เสียงตัวนี้ถือว่าโอเคนะ
ข้างถนน
ตัวดัมกับตัวเบสเข้ากันได้นิ่มๆดี
คนหนึ่ง เจ้าอยู่บนฟ้า ส่วนอ้ายอยู่เถียงนา เล่นกับควายไปวันวัน เจ้าอยู่สวรรค์ส่วนตัวอ้ายนี้มัน แค่คนเดินดิน ธรรมดา ที่มันรักเธอ
เสียงมันจะแตกๆตรงนี้ อืม
คงบ่เหลือแล้วเนาะหัวใจของอ้าย ก็ให้เจ้าไปหมดใจบ่เหลือเพื่อไว้อีกเล
นี่ฮะ ผมชอบตัวนี้ก็
ย
ปรับจูนเอาจากตรงนี้นะฮะ
ก็คนมันรักก็อยากทุ่มเทให้ทั้งหัวใจ เลยบ่ได้เหลือเพื่อไว้เพื่อใจไว้เจ็บอีกเล
ชอบระดับไหนก็ปรับจากตรงนี้เลยนะครับ
ย ก็คนมันรักบ่คิดว่าเจ้าสิมาตัวกัน มันบ่สำคัญกับเจ้าอีกแล้วแม่นบ่ไผสิมาเข้าใจ เรื่องของเฮาถึงผู้ใดสิเว้าจั่งใด ก็ตามสั่งถ้าเจ้าอยากรู้ ให้เข้ามาถาม เจ็บเพียงใดก็ตามอ้ายนี่สิบอกเหตุผล เจ้ามันนางฟ้า อ้ายแค่ผีบ้า
เนี่ยครับ
ข้างถนน
โอเคนะครับ สรุปว่าผมเอาตัวนี้นะครับ เสียงมันจะต่างจากเดิมนะฮะ ทั้งเรื่องความดังแล้วก็ ความเนียนนะฮะ ของเจ้าเครื่องดนตรีแล้วก็เสียงร้องนะครับ ตัวนี้ฮะ คือถ้าเราเสร็จแล้วนะฮะ เสร็จจากตัวนี้ คือตัวนี้เราแยกใส่เอฟเฟกต์นะฮะ อ่า เดี๋ยวให้ดูตัวอย่างนะฮะ ของผม เนี่ย อย่างเช่นเสียงร้องนี่ก็จะมีเอฟเฟกต์ อ่า พวก delay สอง พวก reverb แล้วก็ อะไรหลายๆตัวนะฮะมีพวกปรับ อี คิว นะฮะ สิบสี่ ก็เหมือนกันนะฮะ มี Maximum มี Fruity Compressor มีพวก Reverb Delay นะฮะ อี คิว มีหมดนะฮะ ตอนนี้มีเสียงร้องเสียงร้องจะหนักเอฟเฟกต์หน่อยนะฮะเนี่ยฮะ สิบสองก็เยอะมากนะฮะ ทั้ง delay สอง reverb แล้วก็ อี คิว สอง แล้วก็ maximum นะ compressor นะฮะแล้วก็ อะไร อี คิว นะฮะ อี คิว ลงสองรอบนะฮะตัวนี้ เนี่ยฮะ สิบเอ็ดก็มีฮะเนี่ยฮะมันเลยทำให้ตัว เครื่องเนี่ย ค่อนข้างจะหน่วงเนื่องจากเอฟเฟกต์ที่ใส่เยอะเกินไปแล้วก็เสียงร้องนะฮะ แล้วก็ การทำอันนี้คือ ผมทำ mastering นะฮะ ง่ายๆนะฮะนี่ผมเรียบร้อยแล้วนี่นี่คือตอนจบนะฮะ
ข้างถนน คนหนึ่ง เจ้าอยู่บนฟ้า ส่วนนายอยู่เถียงนา เล่นกับควายไปวันวัน เจ้าอยู่สวรรค์ส่วนตัวอ้ายนี้มัน แค่คนเดินดิน ธรรมดา ที่มันรักเธอ
ก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ผมยังเก็บเสียงกลอง ไม่เสร็จนะฮะ เก็บเสียงกลองนิดหน่อยก็เป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับเพลงนี้นะฮะ แล้วก็มีเนื้อร้องบางท่อนนะฮะที่ ต้องร้องใหม่นะฮะ ครับก็จะประมาณนี้ครับการ mastering นะฮะ แล้วก็คือการเป็นการ master ในตัวฮะง่ายๆครับ ทำเพลงไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ ขอแค่ตั้งใจนะฮะ ติดต่อสอบถามนะฮะติดต่องานหรือว่า สนใจเจ้าโปรแกรมตัวนี้นะฮะผมก็ลงไปให้แล้วนะฮะสำหรับคลิปที่แล้วนะครับ ก็ไปหาดาวน์โหลดกันเอานะฮะสอนวิธีติดตั้งอะไรเรียบร้อยครับผม วันนี้ก็ ขอจบคลิปนี้ไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สวัสดีครับ